สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคน เพื่อนพี่น้องคนเก่าคนใหม่ หรือว่าคนกำลังจะเข้ามาชมวิดีโอนะคะ พี่อ้อยวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นานแล้วค่ะ พี่อ้อยไม่ได้มา พี่อ้อยไม่ได้มาปรุงน้ำหอมนะคะ ก็อาจจะปรุงบ้างประปรายนะ สำหรับคนที่สั่งมานะคะ พี่อ้อยจะทำ ก็คือว่าถ้าหากใครสั่งมา พี่อ้อยก็จะปรุงสดเลย อย่างสั่งวันนี้พรุ่งนี้พี่ทำ มะรืนพี่ส่งเลย นี่ค่ะ นี่คือน้ำหอมสดๆเลยของพี่นะ มันจะหอมมากเลย วันนี้เป็นวันดีค่ะ เป็นวันออกพรรษา สายแล้วค่ะ วันนี้ก็ประมาณ สิบ สิบเอ็ดโมงแล้ว พี่อ้อยก็มาเชลฟี่นะคะ มาทำน้ำหอมเพื่อให้ลูกค้านะคะ หลายคนที่สั่งมาคือพี่อ้อยจะรวม รวมลูกค้าหลายๆคนนะคะ แล้วก็มาทำทีเดียวเลย แล้วก็ไปส่งทีเดียวเลย เป็นล็อตไปเลยนะคะ จะไม่ทำทีละขวดสองขวดไม่เอา สมัยเมื่อก่อนนี่ทำแบบนั้น แต่ตอนนี้ก็ต้องเอ่อรับออเดอร์จากคนโน้นคนนี้มาหลายๆ แล้วก็พี่จึงจะปรุง แล้วก็ปรุงหลายๆกลิ่นนะคะ ที่เขาสั่งมานะคะ พี่อ้อยก็ทำแบบนี้ค่ะ นี่คืออาชีพ ตอนนี้เปิดเมืองแล้วนะคะ คือปลดล็อกแล้วค่ะ ปลดล็อกดาวน์ ทำให้พี่รู้สึกว่าลูกค้าเริ่มจะมี พี่อ้อยจะไม่วาดหวังอะไรค่ะ ความร่ำรวยไม่ต้องแล้วค่ะ พี่อ้อยไม่วาดหวังสิ่งนี้นะคะ หนึ่ง ทำจิตใจให้ผ่องใสนะคะ ทานอาหารให้มีประโยชน์นะ แล้วก็อยู่บ้านเรียบง่าย เพราะอายุเรามากแล้ว ไม่มีเวลาที่จะไปวิ่งหาเงินเพื่อที่ว่าจะสร้างความร่ำรวยหรือสร้างฐานะเป็นปึกแผ่น พี่อ้อยพอแล้วค่ะนะ ซึ่งพอนี่ไม่ใช่ว่ารวยนะ ในความพอดีพอใจพอเพียงในอายุของพี่อ้อย วันนี้พี่อ้อยก็อายุ หกสิบเก้า ปีแล้ว ปีหน้าก็ เจ็ดสิบ ปีแล้วนะคะ ลูกเต้าเขาก็โตโตกันหมดค่ะนะคะ สองคน คนโตก็ สี่สิบเจ็ด คนเล็กก็ สี่สิบห้า นะคะ ก็กลายเป็นว่าเราก็เป็นคุณย่าไปแล้วนะคะ เราไม่ใช่คุณยายเพราะไม่มีลูกสาว วันนี้อารัมภบทนะคะ เพื่อที่จะมาปรุงน้ำหอมชนิดหนึ่งนะคะ พี่ก็เลยอยากจะมาเชลฟี่นะคะ หลายครั้งหลายวันแล้ว พี่ก็ไม่ได้เชลฟี่เลยแม้แต่นิดเดียวนะ มีความสุขอยู่กับการทำงานนะคะ คนเรานะคะ ถ้าทำงานได้น่ะมันดี แต่ถ้าหากทำไม่ได้ล่ะ <laughs> มันก็ไม่สนุกอะค่ะ นะ คนไหนที่ไม่ทำงานน่ะ นั่งจับเจ้าไปวันๆ มันไม่มีความสุขนะคะ บอกตรงๆได้เลยว่าไม่มีความสุข ก็จะมาปรุงค่ะนะคะ ค่ะ จริงๆแล้ว ใส่ถุงมือนะดีแล้วค่ะแต่ด้านนี้ไม่ถนัดค่ะนะคะแต่พี่ก็ปรุงสะอาดนะคะ เพราะว่าไม่ได้คิดถึงว่าเฮ้ยเราต้อง แหมเป๊ะๆเลยไม่ใช่ค่ะนะคะ นี่ค่ะ การทำงานเป็นเรื่องสนุกสำหรับพี่นะคะ พี่อ้อยถือว่าการทำงานน่ะเป็นความสนุก ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย มีความสุขค่ะกับการทำงานนะคะ ปรุงแต่งบางทีเรา เราคิดสูตรของเราเองนะคะ อย่าง เอ่อน้ำมิกเนี่ยนะคะ ที่ว่าเพื่อที่จะจับกลิ่นนะคะ พี่อ้อยจะปรุงเองนะคะจะใช้ เอ่อ ดอกไม้สิบชนิดนะคะสีขาวนะเอามาหมักนะคะเพื่อให้ได้ รสเพื่อเพื่อให้ได้กลิ่นแต่งกลิ่นนะคะนะคะเพื่อให้ได้เยอะๆเลยนะคะ พี่แต่งมิกเองนะคะแต่งมิกเพื่อเพื่อที่จะดูดกลิ่นนะคะเขาเรียกว่าเร่งกลิ่น ของพี่เอง เป็นสูตรของพี่นะคะ เขาบอกว่าสูตรนั้นสูตรนี้พี่อ้อยไม่รู้ค่ะรู้จักแต่ว่าเออมันเป็นสูตรของเราอะนะจะทำไมหรือ มันเป็นสูตรของเราอะ แล้วเราทำได้ เราก็ทำไป ไม่ต้องไปนั่งคิดมากมายว่าเฮ้ย สูตรนี้ของฉันสูตรนั้นของฉันนะบางคนบอกว่าเลียนแบบเลียนกลิ่นไม่ต้องเลียนแบบเลียนกลิ่นนะคะ เรามีไอเดียของเราเองได้นะคะโดยที่ไม่ต้องไปขอกลิ่นของใคร กลิ่นของพี่เป็นกลิ่นเฉพาะค่ะกลิ่นละมุนละไมมากนะคะ กลิ่นของพี่ แล้วเป็นกลิ่นที่ทนนะคะ ทนสมราคานะคะถ้าพูดถึงทนทนค่ะสมราคาเลย ไม่บอกนะคะว่ากลิ่นอะไรนะคะคนเราเนี่ยนะมันมีกลิ่นเฉพาะตัวของแต่ละคนนะคะ กลิ่นเฉพาะตัวของแต่ละคนที่ทำได้นะคะไม่ต้องไปคิดมากอุ้ยอันนี้กลิ่นของฉันเธอขโมยกลิ่นฉันไปเออไม่ต้องไม่ต้องอย่ามาพูดดีกว่านะ <laughs> พี่จะอยู่ในห้องแอร์นะคะทำแบบสบายๆ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไร ไม่ว่าจะทำอะไรแล้วแต่พี่จะทำแบบสบายอกสบายใจนะคะ ถ้าทำแล้วมันมีความสุข จงทำไปเถอะ ทำไปนะ เออ พักนี้ก็รู้สึก อากาศนะคะ เมื่อวานนี้แดดร้อนจัด ดวงอาทิตย์ขึ้นตั้งแต่เช้าเนี่ยนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยจัดจ้ามากเลย แต่วันนี้มืดคลึ้มอีกแล้ว ทั้งมืดทั้งคลึ้มอีกแล้ว นี่เป็นอะไรเนี่ยฮะ มันปรับเปลี่ยนตัวเองไม่ทันเลย เมื่อวานเนี่ยเช้าขึ้นมาแดดจ้าเลย เอาตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นน่ะนะ มองเห็นนะดวงอาทิตย์ขึ้นจากพื้นดินเนี่ย แต่วันนี้คลึ้มเลยตั้งแต่เช้ามาเนี่ย นี่นะนี่ก็สายแล้วค่ะ ประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้วค่ะนะ ก็ยังคลึ้มอยู่ อากาศคลึ้มคลึ้มเหมือนจะมีฝนตกนะคะ วันนี้วันออกพรรษานะคะ เหมือนมีฝนตกอะไรประมาณนั้นนะคะนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจเพราะมันยังไม่ตกแต่มันก็คลึ้มค่ะ แสงแดดก็ไม่ค่อยจะมีค่ะ มันจะเป็นอากาศที่อบอุ่นอบอุ่นนะคะ สั่งได้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ขวดหนึ่งสามร้อยบาทนะคะ ขวดหนึ่งนะคะ พร้อมส่งด้วยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ ตอนนี้ลดราคาเมื่อก่อนเนี่ย เอ่อ สองขวดเนี่ยนะ เจ็ดร้อยนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะ ตอนนี้ลดเลย ลดเยอะๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำหอมก็แพงขึ้นนะคะ แต่พี่อ้อยก็ได้กำไร สิบยี่สิบบาทต่อขวด พี่อ้อยก็ไม่ว่าอะไรนะคะ ขอให้มันได้เหอะ ได้ขาย พี่อ้อยถือว่าการขายเนี่ยมันมีความสุขนะคะ ทำอะไรแล้วแต่นะ สมมุติพี่ดูดวงนะคะ พี่ก็ดูดวงแบบมีความสุขนะคะ แนะแนวแนะนำในสิ่งที่ว่าคนเขาติดขัดอะไร ให้ไปทำและปรับเปลี่ยน ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ความทุกข์ทุกข์ถนัดเลย แต่มาหาแม่อ้อยชี้สว่างให้สว่างจ้าเหมือนดวงดวงอาทิตย์เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เราเคยรวยนะ เมื่อก่อนเนี่ย โอ้ย พี่อ้อยขา เมื่อก่อนเนี่ยหนูมีเงินเยอะแยะอย่างนู้นอย่างนี้ มันไปตามสภาวะของโลกนะคะ ทุกวันนี้โลกเปลี่ยนแปลงไปนะคะ น้ำท่วมวาตภัยอุทกภัยอัคคีภัยเกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นเหตุการณ์ที่ความเปลี่ยนแปลงของสภาวะของโลกนะคะ เราต้องยอมรับตรงนั้นนะคะ หากเรายอมรับแล้วเราจะไม่เป็นทุกข์ เพราะทุกคนน่ะถ้าสูญเสียไปหมดเลย ไม่ว่าจะบ้านช่องหอห้อง ทุกสิ่งที่สร้างเข้ามาในบ้านเนี่ย มันล้มลงไปและอันตรธานหายไปในพริบตาและต่อหน้าต่อตาด้วย คุณลองคิดดู ชีวิตเราเกิดมาเราดิ้นแทบตาย เราหาเงินแทบตาย เราสร้างสิ่งของเราสร้างเอ่ออาณาจักรของเราใหญ่โตบ้านช่องทำไมมันถล่มลงไปในพริบตา ลงไปในแม่น้ำซึ่งมีน้ำพัดอย่างแรงมากเลย อย่างประเทศจีน ประเทศอินเดียประเทศอะไรนะแต่แม้แต่คนไทยนะคะที่ตอนนี้สภาวะน้ำท่วม เราลองคิดดูสิทุกอย่างล้วนอนิจจัง เรารู้จักคำว่าล้วนอนิจจังแต่แปลความหมายไม่เป็น อนิจจังคือสิ่งไม่เที่ยงแท้ไม่แน่นอน ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะมันอนิจจังซึ่งมันไม่มีตัวตนทั้งสิ้นแม้กระทั่งตัวเราเองนะเราคิดว่าเราจะอยู่ค้ำฟ้านะโอ้โหแผ่นดินนี้ฉันจะต้องอยู่จนสูญสลายมันไม่ใช่สักวันหนึ่งเราอาจจะต้องจากโลกนี้ไปโดยที่เราไม่เอาอะไรไปเลยนะคะเรามาแต่ตัวเราก็ไปแต่ตัวด้วยสัจธรรมนะคะสัจธรรมคือความจริงอืมนี่ค่ะ เรา เราเราลืมไปตรงนี้ค่ะเราแปลกันไม่ออก สัจธรรมนั้นนะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนอนิจจังและเป็นสัจธรรมนะ พี่อ้อยพูดหลายครั้งหลายคนนะเขาก็ไม่เข้าใจ เขาก็ยังต้องดิ้นทั้งทั้งที่ว่าเขามีเงินมีทองมีรถขับนะแล้วเขาก็ยังอยากจะรวยจนแบบลืมไปว่าเราลืมวันตายของเราไปแล้วหรือนะเราควรจะพักผ่อนจิตใจของเรานะปล่อยวางลูกเต้าหากเขามีความเจริญรุ่งเรืองเราก็งัดท้ายไปคอยห่วงห่างๆนะคะ เนี่ยค่ะแล้วคนไหนที่ยังไม่ฟื้นฟูเราก็ช่วยนะค้ำจุนอุดหนุนเข้าไปนะคะ เออมันแล้วแต่นะคะเศรษฐียังต้องล้มตึงเลยนะคะนะยาจกยังจะต้องผงาดได้เพราะฉะนั้นน่ะนะเราก็วางตัวคล้ายๆว่าเดินตาม คันลองของชีวิตแบบกลางๆนะคะนี่ค่ะแล้วแล้วเราจะมีความสุข ถ้ามัวแต่คิดว่าโอ้ยสิ่งนั้นเป็นของฉันสิ่งนี้เป็นของฉันฉันไม่ให้ฉันให้ไม่ได้ อะไรประมาณนั้นเราก็แย่นะคะเราก็จะแย่ลงแย่ลง นะสึนามิเกิดขึ้นมาในปีสองพันสิบเอ็ดนะที่ญี่ปุ่นนะคะลองดูเอาเถอะค่ะไปดูคลิปนะคะแต่ละคลิปเนี่ยมันน่าอเนจอนาถใจมาก เขาสร้างฐานะดีบ้านช่องเขาใหญ่โตมากนะคะสวยงาม โอ้โหมันไม่น่าจะเป็นไปถึงขนาดนี้ว่ามันล่มสลายไป ที่มาจากใต้ดินเขาเรียกว่าสึนามิสึนามิเนี่ยแผ่นดินไหวจากใต้ดินนะคะเนี่ยเขาเรียกสึนามินะคะมันมามันเป็นร้อยร้อยกิโลที่มันแตกแยกเป็นร้อยร้อยกิโลนะคะเท่ากับว่ากรุงเทพมาเมืองกาญเนี่ยนะคะเป็นร้อยร้อยกิโลคิดดูความกว้างความลึกของมันแล้วน้ำเนี่ยในทะเลเมื่อแตกปั๊บน้ำทะเลมันก็จะไหลลงหลุม ไหลลงไหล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 จนเต็มฟูลนะพอไหลเต็มปั๊บมันก็กระเพื่อมนะกระเพื่อมยิ่งลึกแค่ไหนมันก็ยิ่งกระเพื่อมไกลแค่นั้นไกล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 ออกไปเหมือนมหาสมุทรอินเดียในสมัยนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปลายปีนะคะนั่นก็ คลื่นสึนามิมันมาถึงประเทศไทยทั้งภูเก็ตทั้งพังงาทั้งหลายๆจังหวัดที่ได้รับ ประสบภัยทั้งหมดเนี่ยนะเราก็จำไม่รู้ลืมเลยนะคะนั่นแหละค่ะมันเป็นแบบนั้นค่ะประเทศเขาก็เป็นแบบนั้นหลายเมืองต้องเสียหายไม่ว่าจะเป็นที่ไหนมันแผ่นดินไหวใต้น้ำเขาเรียกสึนามิแต่ถ้าหากแผ่นดินไหว บนบกนะคะเขาเรียกว่าแผ่นดินไหวเขาเรียก earthquake นะ earthquake นะแปลว่าแผ่นดินไหวอยู่บนอยู่บนพื้นดินซึ่งจะมีตึกหวั่นไหวสั่นคลอนแล้วก็ล้มล้มทลายทลายแต่อันนี้สึนามินะมันมากยิ่งกว่ามันแรงเพราะว่าน้ำทะเลนะคะมันหนุนขึ้นแล้วมันก็โอ้โหท่วมบ้านเรือนนะคะทำให้ตึกพังเยอะแยะบ้านช่องหอห้อง พังไปหมด ตอนนี้เขาฟื้นฟูแล้วนะคะเขาไม่สร้างตึกสูงแล้วก็ทางญี่ปุ่นเขาสร้างผนังกั้น กั้นเขาเรียกว่ากั้นทะเลนะให้สูงมากเลยนะคะสูงแล้วก็ทำเป็นช้อนขึ้นมาเมื่อทะเลวิ่งมาปั๊บมันก็ช้อนแล้วมันก็สะท้อนลงไปนะแต่ไม่รู้จะได้สักแค่ไหนเพราะคำว่าสึนามิเนี่ยแผ่นดินไหวใต้น้ำเนี่ยนะ ทะเลลึกเนี่ย มันจะมาอีกไหมเนี่ยตรงนี้ทุกคนก็ปลงนะคะสิ่งที่มันสูญเสียไปแล้วทุกอย่างนะทุกคนปลงเหตุที่ปลงก็เพราะว่า มันไม่รู้จะสร้างใหญ่โตไปเพื่ออะไรนะอายุก็มากขึ้นนะสร้างใหญ่โตไปแล้วไม่มีกำลังที่จะสร้างมันแล้วก็อยู่อย่างรอวันวันหนึ่งที่เราจะต้องจากโลกนี้ไป นั่นคือคำว่าอนิจจัง นะคะ คือสิ่งไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านช่องตัวเองหรือสิ่งของทั้งหมดเลยนะคะ มาเราสร้างมันขึ้นมาพอสักวันหนึ่งมันก็เก่าแล้วมันก็ดับไปอย่างตึกก็เก่าลงอย่างคนนะเกิดขึ้นอย่างเป็นเด็กหญิงเป็นเอ่อนางสาวเป็นนางเป็นคุณยายคุณย่า สักวันเราก็ต้องจากไป พี่อ้อยก็ดีใจนะที่เกิดมาได้เป็นถึงคุณย่านะคะคือแก่แล้วนะ บางคนน่ะไม่ถึงหรอกนะคะแค่แต่นางก็เสียชีวิตไปแล้วหรือแค่เด็กหญิงนะคะของพี่อ้อยเนี่ยอยู่ถึงเป็นคุณย่าก็ถือว่าภูมิใจนะที่เกิดมายาวนาน แต่มันก็สังขารมันล่วงโรยไปนะคะอืมสังขารเป็นของไม่เที่ยงอีกนั่นแหละค่ะมันจะต้องเหี่ยวลงไปแห้งลงไปสักวันก็ต้องตายจากกันไปนะพี่อ้อยรอวันวันนั้นมาถึงนะคะซึ่งทำใจตลอดเวลาว่าสักวันหนึ่งเราต้องจากกัน เราต้องไปแล้วนะ สิ่งที่หลงเหลือก็คือความทรงจำที่ดีกับลูกๆนะคะถ้าลูกดีเขาก็จะจำเรา ลูกไม่ดีเขาก็ไม่จำเรานะคะก็แค่นั้นเองเราก็ได้แต่สอนให้เขาพึงระวังพึงสังวรนะคะสังวรไว้ว่าสักวันหนึ่งนะเราก็ต้องจากโลกนี้ไป สิ่งที่ทำก็คือคุณงามความดี กายหยาบเราเราทิ้งลงไปในโลกนี้ สิ่งของซึ่งเป็นทรัพย์สินที่มันเป็นทรัพย์หยาบนะ ไม่ใช่ทรัพย์ละเอียด ทรัพย์ละเอียดคือใจของเราเนี่ยนะ ความดีความงามที่เราทำไว้นะ แต่ถ้าหากว่าทรัพย์หยาบบ้านช่องหอห้องที่เราสร้างไว้เนี่ย มันเป็นทรัพย์หยาบซึ่งเรานำไปไม่ได้ นะคะ นี่ค่ะ เป็นทรัพย์หยาบ เราไม่ต้องไปสร้างจนเลิศเลอละค่ะ เอาแค่พออยู่พอตัว แล้วก็ทำจิตใจให้สบาย มันทำความดีนะ ทุกคนก็มีความสุขนะคะ วันนี้พี่ก็อารัมภบทมายาวนานพอสมควร เดี๋ยวพี่จะปรุงน้ำหอมแล้วนะคะ แล้วก็บรรจุขวดแล้วนะคะ นะ บรรจุขวด เดี๋ยวจะเอาขวดไหนดี อือฮึ ขวดนี้ค่ะนะคะ เขาสั่งมานะคะ ขวดหนึ่งสามร้อยบาทนะคะ พี่ก็จะบรรจุกลิ่นหอมมากเลย พอเปิดขวดมาแล้วหอมมากนะคะ นี่ค่ะ ขวดนี้จุห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ นะ จุห้าสิบมิลลิลิตร ปรุงสดค่ะ นี่ค่ะ วันนี้คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบเอ็ด ของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่อ้อยมาปรุงน้ำหอมนะคะ เนี่ยค่ะ จุสดๆเลย แล้วก็เดี๋ยวไปส่งเขาแล้วค่ะ จุสดๆเลย ให้เต็มคอขวดเลยนะคะ ไม่มีที่หายใจเลย ดูคอขวดสินะคะ แล้วน้ำหอมเต็มจุมากเลยนะคะ บรรจุเต็มขวดนะ ไม่ต้องมีที่หายใจเลยนะคะ นี่ค่ะ ยี่ห้อนะคะ ของพี่ชื่อมนมินตรานะคะ จำไว้ มนมินตรานะคะ พี่จะแปะ ฉลากเอาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็กลิ่นนะคะ พี่ไม่บรรจุกล่อง เพราะว่าขวดเนี่ยนะ ขวดแบบนี้มันมีน้อยนะคะ มันสั่งได้แค่ทีละร้อยขวดนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะไปสั่งกล่องนะ กล่องเขาให้ เขาให้สั่งนะ ทีหนึ่งนะคะ เป็นล็อตนะ ล็อตหนึ่งห้าหมื่นกล่อง เขาจึงจะพิมพ์ให้ เขาจึงจะทำให้ เพราะอ้อยคิดว่าห้าหมื่นกล่องอันนี้เนี่ย ลองคิดดู ห้าหมื่นกล่อง แล้วพี่ได้ทีละร้อยขวดเนี่ย มันคุ้มไหม มันไม่คุ้มนะ พี่จึงคิดว่าใครที่ไว้ใจพี่นะ แล้วก็คิดว่าน้ำหอมของพี่เนี่ยนะ ใช้แล้วดีนะ สมราคานะ ไอ้ที่ของที่มันแพงๆราคา ห้าหกพัน สี่ห้าพัน ไม่ต้องพูดนะคะ นั่นคือของเขา นี่คือของเรานะคะ เพราะฉะนั้นกลิ่นเนี่ยนะ บอกได้เลยว่าหอมทนหอมนานนะคะ แล้วก็หอมชื่นใจนะคะ หอมอบอุ่น หอมลุ่มลึก ใครที่สนใจสั่งมาได้นะคะ พี่อ้อยบรรจุภัณฑ์แบบ มาตรฐานเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จุอย่างนี้ ส่งแบบนี้ ส่งเข้ากล่องประมาณ สามวัน ห้าวันก็ถึงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องห่วง แล้วมันจะมีอีกขวดหนึ่งแบบ นี้จุนะคะ ห้าสิบมิลลิลิตรเช่นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ สุดแท้แต่จะชอบขวดแบบไหนนะคะ ขวดนี้ขวดสมัยใหม่ค่ะนะคะ ไม่ขี้เหร่หรอกค่ะนะ กระบอกฉีดก็ฉีดดีนะคะ ไม่ติดไม่ขัดนะคะ ฉีดฟู่ๆเลย นะ นี่ค่ะ จุเต็มคอขวดเลยค่ะ ไม่ต้องหายใจแล้ว เต็มอัดแน่นเลย อัดแน่นมากค่ะ เนี่ยคอขวดดูสิ เต็มไหม เต็มแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลยค่ะ ไม่ต้องหายใจเลยค่ะ นี่ค่ะ เต็มสุดๆเลยขวด บอกได้เลย ไม่ผิดหวังนะคะ นี่ค่ะ ขวดนี้แพงกว่านะคะ ขวดนี้นะ บรรจุแบบนี้พี่ขอนะ คู่ละหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ แต่กลิ่นเนี่ยขอโทษทีค่ะ รันจวนจิตรันจวนใจมากเลยค่ะ กลิ่นดมแล้วเนี่ย โอ้โห บอกได้เลย พี่อ้อยค่ะ ก็บอกฉีดก็หอมค่ะ หอมมากนะคะ อันนี้บอกได้เลย หอมมาก สบายสบาย ค่ะ นี่ขวด สามสิบ มิลลิลิตรนะคะ ขวด สามสิบ มิลลิลิตรนะคะ ไม่ใช่ ห้าสิบ อันนี้ ห้าสิบ ใหญ่กว่านะคะ อันนี้ สามสิบ มิลลิลิตรค่ะ ปรุงสดๆ ขายสดๆเลยค่ะนะคะ นี่ก็เต็มคอขวด ไม่ต้องหายใจเลย ไม่ต้องหายใจเลยคอขวดเนี่ย เต็มจุแน่น บรรจุอัดเอียด นะคะ นี่ค่ะ จะติดยี่ห้อ มนมินตราที่นี่นะคะ นะคะ สนใจทักมาได้ บางคนนะคะ กลัว มีเงินเดือนนะคะ แต่ไม่กล้าซื้อไม่กล้าใช้ ใช้เถอะค่ะ ชาตินี้เกิดมาให้มันหอมๆหน่อยเหอะ บางคนเนี่ยนะ ไม่ใช้ไม่นู่นไม่นี่ เราไม่ว่ากันละค่ะนะ บางคนก็แพ้แล้วก็ยอมรับว่าเขาแพ้ โอเคนะ นี่อันนี้ติด ตราแล้วนะคะ มนมินตรานะคะ นี่ติด ติดแล้วค่ะ นะคะ ติดเอาไว้ โอเคนะ แล้วพี่จะปรุงกลิ่นใหม่อีกนะคะ กลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นพิเศษอีกนะคะ พี่ปรับปรุงกลิ่นของพี่ไว้ตลอดเวลาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อืม ที่เหลือก็จะบรรจุขวดเล็กๆน้อยๆค่ะ ขวด สิบ มิลลิลิตรนะคะ ยี่สิบ มิลลิลิตร อะไรประมาณนั้นนะคะ ขวดเล็กๆน้อยๆ พี่ก็ใช้ขวดใหม่นะคะ นี่ค่ะ จะใช้ขวดใหม่นะคะ ปรุง กลิ่นอะไรดีเอ่ย อืม เพื่อนเขาบอกว่า เอาเป็นว่าพี่อ้อยอะทำให้เขาก็แล้วกัน เอสคาด้า นะ นี่ก็หอมค่ะ รันจวนมากเลยนะคะ กลิ่นหอมมากเลย เอสคาด้า แล้วก็ เคนโซ นะคะ นี่ค่ะ สองกลิ่นนี้นะคะ วันนี้พี่อ้อยทำเนี่ยนะ คลิปนี้ก็มากมายแล้วนะ ยี่สิบสอง นาทีแล้ว ก็คงจะต้องมากเกินไปแล้ว พี่อ้อยขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ ในวันนี้นะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมนะคะ แล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่นะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดชอบนะคะ คอมเมนต์มาก็ได้นะคะ ชื่นชมและก็ติชมได้นะคะ พี่อ้อยก็ยินดีนะคะ ขอบคุณมากๆเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ มาชมการปรุงน้ำหอมของพี่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ